คะแนนยันลึกเนี่ยพี่พี่ว่าแท้ไหมเนี่ยอ้าว เนี่ย เนี่ย ผมซื้อมาองค์นี้เชื่อไหม ผมซื้อมาตอนนั้นซื้อสองหมื่นห้านี่ครับ เนี่ย ผมก็ยังไม่ขายนะเอาวางไว้หน้าหน้านู่นน่ะไว้ตรงนู้นน่ะนะครับไกลๆนู่นน่ะเอาไว้เตือนตัวเองครับ ซื้อมาแต่ไอความผิดพลาดพวกเนี้ยเราไม่ยื่นไปให้ลูกค้าครับจริงๆผมจะขายก็ได้นะเนี่ย นะครับผมจะขายก็ได้นะแต่ผมไม่ขายให้ครับ นะเพราะมันไม่แท้พี่พี่มีใครจะเอาไหมอ่ะ <laughs> มีใครจะเอาไหม มันไม่แท้ไงเนี่ย อ่ะให้ดูพระไม่แท้เป็นยังไง นี่ครับเส้นตัวตัดด้านข้างเหมือนนะ เม็ดมวลสารสีดำๆเหมือนด้วยนะ เห็นไหม เหมือนนะ นี่เหมือนนะ นี่พิมพ์ด้านหน้าเป๊ะเลย มีใครตอบผมได้บ้างว่าว่าองค์นี้มันไม่แท้ยังไงครับ อ่ะ มีใครตอบน้องแพ็คได้บ้าง คะแนนยันลึก อ่ะ แตกต่างกันที่ไหนอ่ะดูสิพี่ๆนี่ครับ แตกต่างกันตรงไหนจะบอกว่าตีแตกต่างกันตรงสีเนื้อนะ นะครับ อันนี้อาจจะไม่ได้สภาพสวยมากแต่ราคาซื้อมาตอนนั้น สองหมื่นห้าพัน นะครับ อ่าแตกต่างกันตรงไหนอ่ะเห็นไหมพิมพ์เดียวกันเป๊ะเลย มีใครตอบน้องแพ็คได้บ้างอ่ะ แตกต่างกันยังไงครับ เงียบกิ๊บเลยแพ็คหลับหมดแล้วว่าแล้ว <laughs> ไม่มีกำลังใจเลยแพ็คหลับหมดแล้วโอ้โห ไม่ครับไม่เส้นบังคับพิมพ์ไม่ใช่ครับพี่กาย ไม่ใช่เส้นบังคับพิมพ์ครับเก๊มันมีนะเส้นบังคับพิมพ์มีนะ มีนะ เนี่ยเห็นไหม มีนะ เนี่ยเส้นบังคับพิมพ์ มีนะ มวลสารดำๆเหมือนกันด้วยนะเม็ดดำๆเหมือนกันด้วยนะ ถูกต้อง ถูกต้อง ความคมชัด ถูกต้อง ถูกต้องเลย แล้วดูดูดีๆดูยันดีๆพี่ๆถูกต้องขนาดพระถูกต้องถูกต้องถูกต้อง พี่โบวี่ครับ ถูกต้องขนาดพระ เพราะมันถอดพิมพ์มาไง เพราะมันถอดพิมพ์มาไง มันถอดมาได้แค่นั้นไง อ่าเพราะมันถอดพิมพ์มาไง เนี่ยผมก็เคยพลาดแต่ผมไม่เคยขายองค์นี้ไปให้ลูกค้าเลยพี่ๆคิดดู นะครับไม่มีใครไม่มีใครไม่ไม่เคยพลาดครับ แต่พลาดแล้วกลืนเลือดไว้นะครับกลืนเลือดไว้แล้วไม่ยัดไม่ยัดเยียดไปให้ลูกค้าด้วยครับ ไม่ทำครับ ไม่ทำครับ นี่ครับมีมีอีกพระเก๊มีเป็นถุงนู่นพี่พี่ นะครับ